สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาวิธีลง Google Chrome ลงบนเครื่องนะครับ ก็ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะ เราต้องไปดาวน์โหลด Chrome ลงมาบนเครื่องก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดไปที่ Microsoft Edge นะครับอันนี้น่าจะมีอยู่ทุกเครื่องแล้วนะ จากนั้นพิมพ์ไปว่า google.com ครับผม www.google.com เข้าไปเลย แล้วก็ในส่วนของช่องค้นหาตรงนี้ให้เราพิมพ์ไปว่า Chrome ครับนะแบบนี้นะ มันจะอยู่ลิงก์แรกเลยครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลย เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะ ให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่มดาวน์โหลด Chrome สีฟ้าๆตรงนี้ครับผม สีน้ำเงินเนี่ยกดลงไปปุ๊บ แล้วก็รอจนกว่าเขาดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อย เราก็เปิดขึ้นมาและดับเบิลคลิกไปที่ตัว Chrome Setup ตรงนี้ได้เลยนะถ้าเกิดเขามีขึ้นให้กด yes no ให้เรากด yes ไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทาง Chrome เขากำลังดาวน์โหลด และกำลังติดตั้งให้เราเลยนะครับ ตรงนี้เราก็รอจนกว่าเขาจะติดตั้งเสร็จได้เลยครับเมื่อเขาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะเปิดตัวเบราว์เซอร์ของเขาเนี่ยขึ้นมานะครับของ Google Chrome เนี่ยแบบนี้นะ แล้วก็จะมีไอคอน Google Chrome ขึ้นมาบนหน้าจอนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะลงชื่อเข้าใช้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครยังไม่ต้องการลงชื่อก็กดไปที่ไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้นะครับ และเพียงเท่านี้เราก็จะได้ Google Chrome เอามาไว้ใช้เล่นอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนั่นเองแบบนี้เลย ก็ลองนำไปทำกันดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ